สวัสดีทุกคนนะครับ เครื่องซักผ้า samsung นะครับ อาการเสียนะครับ เครื่องไม่ทำงาน กดเปิดเครื่องได้นะครับ กดปุ่มได้เนาะ กดสตาร์ทนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ เดี๋ยว หมุนนะครับ ได้เสียงตริ้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะ กดปุ่มอะไรมา แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับได้ยินเสียงปล่อยน้ำทิ้งนะเมื่อกี้นะครับ ก็คาดว่านะครับ เป็นที่ pressure นะครับ เดี๋ยวเรามีมดด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ ลองเปลี่ยน pressure ดูนะครับ โอ้ยใน pressure ได้ pressure เอาตัว เอามาลองดูก่อน ปิดเครื่องไม่ได้แล้วนี่
ต้องถอดสาย
จะลองเป็น pressure ดูนะครับ
แล้วทำไมเปิดปิดได้
จะลองเปลี่ยน pressure ดู จะไม่ได้กด start หรือว่ามันปิดได้
เป็นไร
กด ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ จะเป็นตัว ตัวเก่าไหมตัวเก่าแล้วเนี่ยนะครับ อันเก่านะ แต่เดี๋ยวมาลองดู ใช้ได้เลยอันเก่าเก็บไว้ ถ้าเครื่องทำงานได้มันจะหมุนช่างผ้าเสร็จก็ จะเติมน้ำเข้านะครับ โดยที่ไม่ปล่อยน้ำทิ้งเหมือน ตัวเมื่อกี้นะครับ อืม ได้ยินเสียง มอเตอร์ปล่อยน้ำทิ้งทำงานแล้วเนาะ แสดงว่าพอน้ำเข้า นะครับ เข้า กดหยุดได้นะครับ stop ได้หยุดได้ นะเมื่อกี้กดไม่ได้นะครับ เมื่อกี้มันจะ ค้างไปเลยนะครับ ก็เป็นการ error ที่ pressure นะครับ มันจะแจ้งประมาณว่า มีน้ำค้างอยู่ในถังนะครับ มันจะทำการปล่อยน้ำทิ้งก่อน แล้วให้ พอน้ำมันหมดมันจะเคลียร์ระบบนะครับ ในกรณีที่แบบ มันอยู่ปกตินะ ที่อุปกรณ์ไม่เสียนะครับ แล้วมีน้ำขังพังอยู่ มันก็จะสั่งปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ ทำงานระบบอื่นต่อไอ้ตัวเดิมเอามันดูนะ pressure แปลกๆ มดเข้านะครับ ประมาณว่ามันขั้ว มันขาดไปข้างหนึ่งนะครับ ขั้วฝั่งขั้วฝั่งเช็ดน้ำ นะครับ มันคิดว่ามีน้ำขังอยู่ ก็ จดมากเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แหละครับ ซัมซุง กิโลไม่รู้สิบสองมั้ง